และตอนนี้ก็ใกล้หมดกิจกรรมขอบคุณพระเจ้าแล้วนะฮะ รวมถึงอัปเดตในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ ก็น่าจะมีการเอาด่านไก่งวงออกจากเกม Toilet Tower Defense ด้วยนะฮะ และเมื่อด่านไก่งวงกำลังจะไป เราเลยไปทำคลิปเปิดกล่องไก่งวง สองร้อย กล่องให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่ง rate การออกตัวละครก็จะมีทางด้านของ rare เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Epic จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระดับตำนานหรือว่า Legendary จะมีอัตราการออกอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และตัวละครที่ดีที่สุดนั่นคือ Mythic Chef ที วี Man ซึ่งโอกาสออกของเขาอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก่อนที่เราจะไปเปิดกันก็ขอ boost ดวงกันหน่อยฮะ และเมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ทางด้านของระดับ rare กับระดับ Epic เป็นหลักนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของมันเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเปิดทีละกล่องก็ได้หรือจะเปิดทีละสิบกล่องก็ได้นะฮะ โดยตัวแรกของเรานั้นก็คือ Turkey Cameraman ครับ ตัวที่สองของเราได้แก่ Turkey Speaker Man อย่างที่บอกไปเลยฮะ มันจะออยู่ไอ้สองตัวนี้แหละ วนเวียนไปวนเวียนมาแน่นอนเลยนั่นเองครับ วันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นฮะว่า Large Turkey Speaker Man ที่โอกาสออกของเขา เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะออกมากี่ตัว รวมถึงทางด้านของเชฟ tv man โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีออกมาบ้างหรือเปล่าสำหรับร้อยกล่องแรกฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วไปแบบยาวๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดูแบบช้าๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะ ช่วยนับให้ผมหน่อยว่าได้ทางด้านของ Turkey Speaker Man กี่ตัว Turkey camera man กี่ตัว Large Turkey Speaker Man กี่ตัว รวมถึงเชฟ tv man มีทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองครับ
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can't do anything. Just give me a To climb. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love.
โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเกลือครับทุกคน แต่ว่าสุดท้ายผมยังได้มาหนึ่งตัวนะ นั่นคือเชฟ tv man นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราเปิดมาแล้วเกือบร้อยกล่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกล่อง จริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจเปิดแค่ร้อยกล่องเท่านั้น แต่ว่ามันเกลือจนเกินไปครับ ผมก็เลยไปจัดทางด้านของ Turkey Case มาอีกร้อยกล่องนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันแบบยาวๆอีกหนึ่งครั้งครับ ยังไงฝากทุกคนจดไว้หน่อยนะว่าผมได้ตัวอะไรกี่ตัวบ้างฮะ และตอนนี้ผมก็จัดมาอีกหนึ่งร้อยกล่องเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มาดูว่าเราจะเกลือเหมือนร้อยกล่องแรกหรือเปล่านะ เชฟ tv man นี่คือแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ออกตัวเดียวจริงๆนะสำหรับร้อยกล่อง มาเรามาดูกันที่ตัวแรก โอ้โห Turkey speaker man คือระดับ rare กับ epic นี่คือแบบออกเยอะจริงๆ ตัวที่สองยังเป็นตัวเดิมนะ Turkey speaker man นะ ตัวที่สามบอกเลยว่าแฮตทริก Turkey speaker man ดูจากสภาพแล้วเกลือแน่นอน ถ้าเกิดรอบนี้ผมไม่ได้เชฟ tv man สามสี่ ตัวเนี่ยบอกเลยว่ายับเยินนะ เพราะว่าร้อยกล่องนี้ผมซื้อมาแบบเต็มๆเลยนั่นเอง แต่ก็ยังดีนะว่าซื้อมาในราคาที่ไม่ได้แพงมากครับ กล่องละสี่บาทห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็ตรงนี้เปิดกันไปก็โอ้รอบนี้ลาก Turkey speaker man มาเร็ว แต่เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้มันหรือเปล่าวะ คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ทางด้านของเชฟ tv man ฮะ ซึ่งเชฟ tv man ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาตกแบบโคตรๆนะ คือไม่มีชิ้นดีเลยจากตอนแรกเนี่ยเขาขายกันอยู่ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ฮะ ตอนนี้ ร้อย สองร้อย ก็หาซื้อได้แล้วนั่นเอง เท่ากับว่า สองร้อย กล่องเนี่ยผมลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้าเกิดได้เชฟ tv man น้อยกว่า สี่ ห้า หก ตัวเนี่ย ยังไงก็ยับ ยังไงก็ขาดทุนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราเปิดทีละกล่องผมรู้สึกว่ามันจะเกลือสุดๆนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดทีละสิบกล่องดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเร่งคลิปด้วยนั่นเองฮะสิบกล่องแรกยังคงเกลือเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับสิบกล่องต่อไปจะเป็นอะไรและก็คือตกอุ้ยได้ทางด้านของเชฟ tv man มาตัวหนึ่งนะ มีหลายคนบอกว่าเปิดทีละสิบกล่องจะเกลือนะ เปิดทีละกล่องจะดีกว่า แต่ผมว่ามันก็ออกเหมือนกันนั่นเองอยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะนั่นเองครับ เพราะว่ารอบแรกร้อยกล่องแรกเนี่ยเหมือนผมก็จะเปิดทีละตัวแล้วก็ได้เชฟ tv man มานั่นเองครับ ส่วนรอบนี้ผมเปิดสิบกล่องนะ แล้วผมก็ได้เชฟ tv man มาอีกหนึ่งตัว แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะหายไปแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้ โอ้โห นี่เราเปิดไปกี่กล่องแล้วแต่ผมว่ามันใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ขอทางด้านของเชฟ tv man อีกสักสองตัวได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้เปิดไปอีกสิบอันมีแต่เกลือล้วนๆ โอ้โห โรคไตจะถามมานี่น่าจะเป็นสิบกล่องสุดท้ายครับ เพราะว่าที่เหลือน่าจะไม่พอสำหรับสิบกล่องแล้ว เหลืออีกหกกล่องมาดูว่าหกกล่องนี้เราจะได้ทางด้านของเชฟ tv man เพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมาแล้วครับคือเขาบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือร้อยกล่องได้หนึ่งซึ่งมันร้อยกล่องได้หนึ่งจริงๆเว้ยบางคนก็เปิด สามสิบสี่สิบ กล่องนี้เขาได้สองตัวเลยนะแต่ว่าผมเปิดสองร้อยกล่องผมได้เชฟ tv man แค่สองตัวเหรอโอ้โหคือแบบโคตรจะเกลือครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้จดเลยนะว่ามีอะไรเท่าไหร่กันบ้างครับใครจดเอาไว้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เอามาเปิดให้ดูแบบขำๆก่อนที่ทางด้านของวันขอบคุณพระเจ้าจะหมดไปแล้วก็วันคริสต์มาสจะเข้ามานั่นเองครับได้ทางด้านของ mythic มาทั้งหมดสองตัวนะครับแล้วก็ทางด้านของ Legendary เนี่ยค่อนข้างเยอะส่วนทางด้านของ Epic กับ Rare เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเปิดฟาร์มไก่งวงได้เลยนะคือเยอะจริงๆครับอ่ะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ